สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีสู่คู่สู่คน พ้อกับเขยหล่าอีกคือเก่าพี่น้อง
เติ้น
พ้อกับน้องเติ้นอีกคือเก่า
เนี่ย
น้องสาวหล้าคือเก่าพี่น้อง โอ้ แล้วแหละหังประแทกนี่ รอบค่ำพี่น้องเอ้ย ลงอีกแล้ว อ้ายเติ้นไปเบิ่งงานอีกแล้ว รอบเที่ยงเนาะ ไปเบิ่งงานรอบบ่ายพี่น้อง ว่าสิแล้วบ่มื้อนี้เนาะ เพราะว่ามีแต่ขุดหลุมแล้วก็เท จ้า แดดก็แดด ละบ่าว แต่
ก็จะบ่จักจ้ะ
เออ นั่นแหละ ฮู้จักอยู่ดอก แต่บ่ได้เคยเว้านำกันจักเทื่อ ของเรามาอยู่พี้ตั้งแต่ข้อยยังน้อย เด็กน้อยมาโรงเรียนเลย ป๊าด ซิ่งขนาดเลยพุ้นน่ะ เออ คันตอนแลงนี่ชุดพละเนาะนี่เนาะ แบบว่าแล้วแต่อยากใส่มา พี้ โอ้ หมดแล้ว
บ่
พุ้นน่ะ
คือใส่ส่งโรงเรียน จะคุมอยู่
อันปูนนะ จังหวะ โอ้ เปลี่ยนชุดมาได้บาดนี่ ตาใจเด้ <laughs> แสดงว่าปะเนี่ยกอยปูน
เออ ไม่ใช่ชุดนี้
เขาก็เทแต่ปูนนี่ก็แล้ว แต่ว่าบัดนี้
บ่ได้แบบหนึ่งนะ บ่ได้แม่นแมงขี้นางได้แบบ
สิไปเอาหยังตะไคร้
แม่จะใช้นะเนาะ
เออ
บ่
อันแบบหนึ่ง
แกะเอาไม้ หันแม่งเขานี่ สบายดีพี่น้อง
เอาไปเมียนพวกนี้ ไป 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 ไป
เด้อ ใครอยู่ดอกเคยขับอยู่ เฮาก็สิได้หักออกจากรถไถเฮานำประมาณ 4-5 พันพู้นแหล้วพี่น้อง <laughs> รถไถเฮาไปแก่เด้ ลงมาพอได้ลูกสองคน
เบรกนะ เบรกมา เบรกมา เบรก เบรก
เออ
เฮ้ยขอจ่องเขาเนี่ยนะ
เขาสิมา
ไปเหยียบไก่เลยค่ะ
ไปเข้าไปลูกไป
หอนที่เขาก็ขี่มาไปเบือง
อันใดลูกอันใด
เจ้ามันมาเจ้ามันมา
ว่าอยากไปนะอีพอนะ ไปยังมันบอกเอาลูกไปนำเนาะ เขาก็ตื่นแล้วนี่เนาะ
มันนอนเดี๋ยวเขาจะเอาที
ให้กระจืนบักย่องเนี่ย ว้าย
มีแต่ ผสมปูนเทปูนแล้วก็เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยบัดนี้
โอ้ อาชีผู้วันนี้
ยืนลังยืนเอา นั่งก็ได้
มันถูกไปสองสามคนสามสองคนหน่อย
อันใดลูกอันใดบักหลายจะได้ยังลูก อันนั้นนะอ้ายนี่นะนี่เบิ่งในอ้ายนะขาบจอเข็ดปูอยู่
นั่งลงนั่งลงเดี๋ยวมันนั่ง นั่งลงปลาดุกก็ชอบระเบิดใส่เนี่ยยะมันจะลง
มาอีแมวให้พี่ลูกเอาไว้ของอ้ายนะ
ของอ้าย เก็บมาก่อน
โอ้ยสิล่มความถึกประเดกแล้วแหละ
เก็บที่ห้องบักคำถิ่มไป
โอ้ยแต่ขนาดเกิดมันอยู่ในพอหลามันยังให้อีแม่อยู่ตารางสิเพิ่นเอาให้
คือบ่ใส่หมวกให้อันอ้ายนะ บ่ อ้ายนี่คือบ่ใส่หมวกให้
สูงเหรออ่ะนอนทานอนทา
<laughs> อยากนมบ่
บ่ม
ตื่นมาท่านได้กิน
มิมมิมบ่ลูกบ่มิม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  <laughs> จับเด้อนี่ไงมาทางอ้าว
นอนทาลูกนอนทา เนี่ยมันเอามาแล้วนี่
อ่ะลูกอ่ะ
นั่นแหละ อย่ากิ้งไปทางนั้นประแดกนะ
โอ้ยเนาะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสิไงทางนั้นลมแฮง
ของคนนี้ก็จะกิ้งไปฮะ
เออ
ลมๆก็ใส่ขาสั่งกินมา
น่ะมันสิฮู้หยังกันพ่อกับแม่บ่ใส่ให้
เอาไปติ ไปผู้ปฏิมาถ่ายมาทำมันก็
ไปไสเดี๋ยวนี้
ถ่ายกระเจ้า อายแต่ปัญญาลายกัน ใจยัง
ปูนนี่5 ศอกพี่น้องปูนแดง มันจะแห้งเร็วเพิ่นว่า
มาจากลุมเลย
เทนี้ ได้แล้ว หลุมหนึ่งมันก็เทหลุมหนึ่งสองพี่น้อง
พากันตากแดดเนี่ยว่าพากันเข้าโฮมไหม
<laughs> สี่
เอาว่าพระ พาผู้ก็อยู่มาไว้อยู่เลย
มันก็ได้สาม
โอ้ก็บ่ถือคือก่อนแต่ว่า อันนี้ว่าพระแล้วสิว่าใส่
อิหยังมันคือเป็นก้อนโคโลคลีนั่นน่ะ มันบ่แตกบ่
ลงมาบาด
เราก็ยังเป็นอะไรอยู่ คือขี้ว่าน้อยนี่
เอานะเชื่อเฮานะ
เออ
การเฮ็ดโลด เทลงเป็นหยังตักเทลงมันมีหินน่ะมันหินหรอบ่ พอมันมีหินเนี่ยนั่นอยู่ว่า
รถเข็นก็ สองคัน
จักรถบัด หารถ
ได้เมื่อได้ของแล้วเลย
ยังลุง
ได้เมื่อได้ของแล้วสวัสดีพี่น้อง
โดย
ขออภัย
บ่เมื่อก็ได้
รวม ผมรวมเลยรวมดำ
มาแล้ว
ไปมาไว้แต่ว่า
กระสอบละ ถังบ่
รถเนี่ยพ่อ
มาเด้อ
ไว้มัดอยู่ไว้มาไว้โลดจับเอาจะได้
ผู้เฝ้าผู้เฝ้า
กระสอบละถังพี่น้อง กระสอบละกระบะ
มันจะเรียกเป็นธรรมดา
ใช้ละโจ๊กไผมันหมักหลอนหามาค้นปูนนี่
ใส่ปูน
ค้นปูนแล้วอุ้ยหลอนบาดนี้ โจ๊ก ผ้าคือการค้อนคือการข้างบนแน่นนะ
นี่ จะพอเทเลย มีแต่คนสมบูรณ์ดอกผู้เดียวมันก็เมื่อยแน่นอน เดี๋ยวจะ ได้ช้างกับบ้าเปลี่ยนเด้อ
มาข่อยสิคนซอยซะ
<laughs> เปลี่ยนกันลงกระบะโลด
บ้าในช้างตัวช้างสี่กับบ้าเปลี่ยน
สิเปลี่ยนกัน
คนนำกันหั่นแหละเจ้าอยู่ทางนั้นคนอยู่ทางนี้โกยไปโกยมามันก็ได้โลดสองคนฮะ
เอาเท้าตัวนี้เท้านี่
จึงไว้คนนึงโกยไปคนนึง
มาแม่ตักแม่ตักแม่
พาไปตามแม่
พา คนคิดเป็นคนแม่ขออนุญาต
พาวพาวพาว
คน11คนแล้วบ่ ได้เลย3-4หลุม
มึงไปก่อนเลยดิ
บ่โอ้เป็นตาบ่พอเนาะ
ลงมา
ปูนนี่
คนเลย อยู่ไปโกยมาทางไหนก็โกยไปผู้นั้นอยู่คนละคนนี่
ตามกันตึกตักตึกตักเลย
บ่ตามแล้วทางไหนก็โกยไปทางนี้โกยมาเออโกยไปโกยมานั่นก็ได้นะฮะ
พี่น้องเอ้ย เร่งให้แล้วมื้อนี้เนาะลงอัน
ได้ก็ เออ
เทฐานมันนี่เนาะ
แล้วก็กอไปเรื่อยๆนะทางนี้ก็เออ
สร้างเพิ่นเร่งให้แล้วมื้อนี้
เนี่ยก็แล้ว
ว้าตัวคือแน่นแท้นี่นะ
โอ้แน่นะว่าแต่กลางมัน
โอ้แน่นั่นบอกหมุนแต่ว่าหมุนคานหมุนไปก่อน
เพราะว่าทางดินลายพวกมันเป็นนั่นอยู่
แดดอ้อมไปอ้อมมา
ทางดินลายมันบด มันเป็นบัวกับเหนือ แบบพวกยาก
เวียเขาบ่ได้เฮ็ดแนวนี้ใด เขาสมแห่งเอาลงคุมโลด
อ้าว
เขาเรียกเขาถองน้ำใส่ ปลาเลยลูกน้ำมันซึมเขาแห้งน้ำแข็ง
ธรรมดานั่น
โรงเรียนและลาวเขาคือกันแล้วก็เห็ด
ใช้ไพ่ข่อยนะ
เขาสมมันเข้ากันแล้วเขาก็เอาลงโลดถองน้ำใส่แช่ไว้เลย
ไพ่ข่อยเด้
สาวไพ่นะ
เออชาวไพ่น่ะเขาสมแหงกันนี่แล้วเขาเอาน้ำเขาปูนเทแล้วเขาก็หยอกหยอกหยอกแล้วเขาเอาน้ำหด
เออ
แค่นั้นมันยังข้าวเดียวเราก็เห็น
เลี้ยงไว้อีก
แม่ตู้ตลาด
เอออันไม้ที่อันนี้นะ อาศัยว่าตักอันนี้ให้มันฮอดชึงกับไม้นี่บ่
ยาย
อืม
สามเดือน
เออ
ต้องไปฝากเขายังบ่พอ
บ่พอ
เอาแล้วเลย เอาว่าบานมันไปอยู่เลย
นี่ครับ
ถูกทิ้งถูกท้ายได้ไปไทย
แล้วมันใส่ยังไง
เอาใส่กระบะเด้หิวเอาบ่
ใส่เป็นยังน่ะ
เฮ้ยมันง่ายนึงก็เอาง่ายนึงก็ว่า
นี่กระโปงต้องคดนะฮะ เอามามันไว้มันลาย
สมปูนเลยเทยายแม่
ไปจังเนาะ ไปนะบ้านนี้เขาก็ใส่คนหน่อย มันไกลน้ำไกลอะไรนี่นะ ไกลน้ำไกลหินแล้วก็เอาอยู่มันใกล้ๆน้ำเอาอยู่เอา ไปถอผ้าถอผ้า
นี่เรื่องไปหาทุ่มมาลูกของผู้เดียวแล้วจมปูน ไปหาอยู่ที่อยู่ใต้มัน แล้วมันยกดำเราได้จังนี่ อ่ะน้อง
เททั้งกระบะเลยบ่
โอ้แล้วนี่แหละ ของเรา ไปหาไม่ได้เขาเจ้า ยิบใต้คนสี่หาคนของเรือผสม มือหนึ่งได้เก้าปลาย โอ้ก็ได้เอ็มเลยกว่าหนึ่งแห้งกว่านี้
เออ
มันได้จักร้อยแล้วเดียวนี่นะ
เอาไป150บ่ ได้300โอเคเลยโอ้ยจังหวะจังหวะ
คือว่าเอาน้ำปลาได้อยู่ร้อยหนึ่ง อ๋อ50 50ว่าไป200อยู่
200ยังบ่ถึงบ่
300
พ่อใหญ่เพิ่นว่า200ยังบ่ถึง
คือว่าผู้แตก
พอบ่
มีแต่เทนี่แหละพี่น้องเร่งให้มันแล้วมื้อนี้เทตัวนี้เนาะ แล้วก็พู้นแหละ วันที่ 25 ช่างเพิ่นสิมาเฮ็ดเป็นทางการบัดนี้พู้น ใส่ระบบเทลงไปเลยล่ะบ่นี่
เฮ้แล้ว
ปาโต เทเลย พู้นบ่พอ
เอาวางได้
บ่มีกะว่านี่ฮะละว่าปูนน้ำ
<laughs> มันซึมบ่ มันซึม
มาไว้อยู่แล้ว
อืม
ยังบ่ทันได้เทได้อยู่
อืม
แล้วแต่เราแล้วกูอยากใกล้อยากไกลกันนะชุดแล้วแต่เนาะ
น้ำก็คือว่าได้ข้ามมาโลดแล้ว
อืม
ข้ามมาโลด
บ่มันบ่จักได้เพราะ
ฮะ
บ่จักระยะ
น้ำฮะ เอาทางมาตั้งไว้ที่
นี่ทาง
เออตั้งกันใส่ทาง นี่ดิ กูน้อยนี่ดิ คันว่าย่านบ่จักระยะกันใส่ทางกูน้อยนี่เจ้าจะกูนะ
จักคู่น้ำนี่
เอา ตรงใส่แล้วก็ถอกตรงใส่แล้วก็ถอกเจ้าจะคูล้างไว้ก่อนก็ได้
ตักมาในหันน่ะป้านนี่ได้รอบนึงสองรอบเนี่ย
โอ้ย ปูนมา เก็บไว้หลาย
ทางนี้ก็ไม้มาแล้วพี่น้องเพิ่นไปเอาไม้มา
เอาขึ้นได้ต้น ที่ว่าต้นมันได้จักต้น มันจะไม่ขาดแล้วบ่
15
ขาดไม่ได้บ้าง
เขา12ที่ที่ตอนที่
เก้า นี่มันว่าแล้วต้น ได้จักต้นนะ แล้วจักต้น ไม่เป็นเศร้า30
12
12 บ่
โดย
12 เอาอีกสาม
12 หรือ 11 12 เนาะ แต่เป็นตาย่านแต่มันดอกหั้นแหละ
เอาก็ต้องลูกเบี้ยบ่มาก เอานะ หั่นก็ไปซั่นก็ได้
นะ ไปหาตัดเอาเลยนะ พอนี่บ่อยากเข้าไปนะ
เด้ ยักษ์มันบ่ได้ มันขาด
เข้าไปแล้วกูอยากเมี้ยนเลย หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม
ฮัก ฮักตอนนี้ลูก
ฮักตอนโยนบ่
เออ ฮักตอนจะลงนี่ลูก
กูได้ตีตะปูยากได้ทางนี้
มันตายหมาดบ่
ตายหมาด
ว่างแล้วตะโกน
มันจะหักกันมันหักแล้วขึ้นไม่เห็นสิหักแต่ว่า
ตอนนี้รถเนาะ
ตัดเอาอีกบ่นี่นะ
มัดแค่นี้ได้เสา
ตัดเสาขึ้นแล้วจะมัดแต่เสาอันนี้ ใช่ เสาละต้น
อันนี้พี่ไปซ่านี่แล้ว
โอ้ก็ได้พี่ประชานี่แหละ
ไปตัดจะนี่บอก
ไม่ค่อยเด้อ
โอ้นี่พี่ไปซ่าอะไร
เอาบ่ไม่ค่อยจะได้ดินค่อยได้ตะกี้
เอาจะหาหกลำเป็นอะไร เดี๋ยวมันหักเนาะ บ่ได้ไปตัดเอาจะสี่หาลำหกลำตัดที่ซ่า เอาก็ได้
เอาอันยาวแน่นี่เลยเด้อตัด มันยาวแน่นี่ลูก
ผ้าใช้ผ้าใช้มีดจ้ะน่ะ
โอ้ยบ่ได้กิน
บ่จะมาให้บ่จะขอไปตัดนี่พอบ้านประกาศแล้ว
โอ้ย
ว่าอะไรสุดสิมาข่อยเป็นเองนะผมบ้าน
พ่อบ้านกลม พ่อบ้านกลมห้องพ่อบ้านพูด
โอ้บ่ได้ห้องไปได้นี่นะ
มีแต่เป็นหัวหน้า
มีหัวหน้าเลยได้
เป็นผู้ใหญ่เลย
แม่นมาลูกไปเป็นห้อง
<laughs> เดี๋ยวเขาใช้งานบ่ลุง
ไอ้กูมือนี่ยังเป็นหัวหน้าเลยนะ หัวหน้าคือกันกูมือนี่กันหัวหน้าครอบครัว
มีตัดในเฮือน บ่บ่าว
เนี่ยลุง
มีตัดอยู่เฮือนเจ้า
ไปมันเฮ็ดเวียก
เล็งมือเล็งมือให้มันแล้วมื้อนี้เพิ่นว่า เฉพาะโตนี้ ลาเลยพ่อแม่พี่น้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยพ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
เจ้าเบิ่ง